เพราะไม่มีความปรารถนาหรือความต้องการที่อยากจะเป็นคนรวยก็เลยเป็นคนรวยไม่ได้ครับ เพราะโลกเราเปลี่ยนไปแล้วครับ พูดได้ว่าเป็นสังคม1 ต่อ 99 ไม่ใช่มานั่งแก้ไขสังคมแต่ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนครับ1 ต่อ 99 จะใช้ชีวิตแบบไหน คนที่ฝันจะเป็นคนรวยเท่านั้นที่จะเป็นคนรวยได้ มีคนที่เชื่ออย่างแน่วแน่ว่าตัวเองไม่สามารถเป็นเศรษฐีได้นะครับ เหตุผลหลักข้อหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนรวยไม่ได้ก็คือ เพราะเราไม่คิดจะกลายเป็นคนรวยเลยครับ เพราะไม่มีความปรารถนาหรือความต้องการอยากที่จะเป็นคนรวยก็เลยกลายเป็นคนรวยไม่ได้ แน่นอนว่าคนที่คิดจะเป็นคนรวยก็ไม่ได้เป็นคนรวยทุกคน แต่ถึงยังไงคนที่คิดจะกลายเป็นคนรวยนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่จะได้เป็นจริงๆส่วนคนที่เชื่ออย่างหมดใจว่าตัวเองจะเป็นคนรวยไม่ได้นั้นผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ 0% ที่จะเป็นคนรวยคนแบบนี้จะกลายเป็นคนรวยได้ยังไงดังนั้นทุกคนจำเป็นจะต้องฝันที่จะกลายเป็นคนรวยปรารถนาและหวังอย่างแรงกล้าครับจำไว้นะครับ ก้าวข้ามชนชั้นกลางและฝันที่จะกลายเป็นชนชั้นสูง 1% ฉันน่ะ ต่อให้ฉัน เป็นคนรวยแล้ว แต่ขอแค่100,000 บาท 200,000 บาท ก็พอแล้วเป็นล้านเลยเหรอไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก มีคนที่คิดแบบนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่า งานที่หาเงินได้แสน 200,000นั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ ก่อนเทคโนโลยีและเครื่องมือการเกษตรพัฒนา ถ้ามีกำลังแรงงานในการทำนาหรือมีที่ดินก็พอจะอยู่กินได้นะครับ แต่เมื่อเครื่องมือเทคโนโลยีถูกพัฒนาก็เปลี่ยนมาทำนาบนรถแทรกเตอร์หรือเครื่องกล พอยุคเปลี่ยนไปการมีที่ดินเล็กๆทำนาหารายได้ในระดับคนชนชั้นกลางนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องที่ยากไปแล้วครับ จึงทำให้ทุกคนได้ยินอยู่บ่อยๆว่าชนชั้นกลางได้ถูกทำลายไปแล้วครับ ซึ่งนั่นก็คือผลจากการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยนั่นเองสังคมเปลี่ยนไปสังคมแตกต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวสุดท้ายเลยเกิดเป็นปรากฏการณ์คนรวยยิ่งรวยคนจนยิ่งจนนะครับ ตามกระแสของยุคเพื่อไปถึงการเป็นชนชั้นสูง 1% ทุกคนจำเป็นจะต้องไปตามกระแสของยุคสมัยให้ดีครับ ตอนนี้เป็นสังคมแบบไหนนะครับสังคมแบบ1 ต่อ 99 ถ้าไม่เข้าไปเป็น 1% นั้นก็ต้องเตรียมตัวใช้ชีวิตแบบ 99% ที่เหลือ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหานี่เป็นปัญหาสังคมครับ แม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจแต่กระแสมันเป็นแบบนี้อยู่ครับ เพราะรายได้จากทุนมันดีกว่ารายได้จากแรงงานมากเลย ดังนั้นเราจึงต้องมีเครื่องมือที่จะเป็นทุนของเราให้ได้นั่นเองและถ้าเรามีทุนนั้นได้เราก็จะกลายเป็นคนรวยมากๆได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่สามารถครอบครองทุนได้เราก็ต้องกลายเป็นคนจนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับ ถ้าอย่างนั้นคราวนี้เราจะต้องเลือกแล้วล่ะครับ คุณจะเลือกอะไรจะกลายเป็น 1% หรือจะกลายเป็น 99% ตอนนี้ คุณจะต้องมีความคิดที่จะเป็นคนรวยครับ ไม่ใช่เรามาแก้ปัญหาสังคม เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะครับ ไม่ใช่มานั่งเกลียดหรือผิดหวังกับโลกที่มันกลายเป็นแบบนี้ มันสำคัญมากที่เราจะต้องคิดว่าเราจะไปตามกระแสโลกนั้น แล้วเข้าไปกลายเป็น 1% นั้นก่อน